ปรากฏว่าไอ้นะครับไอ้ด็อกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยครับ เอาพระราชโองการไปนู่นครับไปบ้านอนันต์ปัญญารชุนดูสิครับ พฤติกรรมไอ้นี่เนี่ย มันน่าเชื่อถือเหรอครับ นะมันคบได้เหรอ ไอ้ด็อกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยที่มันมาขู่ท่านทักษิณตอนนี้ครับ นะมึง นะครับมึงทำได้ยังไงครับเรียกร้องให้นายกมาจากการเลือกตั้ง ขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับมันตั้งได้ยังไงครับท่านผู้ชม ผมถึงอยากจะให้รู้พฤติกรรมกำพืชคนพวกนี้มันมาอย่างไงครับที่มันมาขู่ท่านทักษิณบอกว่ามึงใหญ่มาจากไหน นะครับ ใหญ่มาจากไหนล่ะครับ มาจากดูไบมั้ง <laughs> ไม่ใหญ่แล้วจะกลับมาได้ยังไงล่ะครับ นะ ไม่ใหญ่แล้วนะครับ นะ จะอยู่ได้ยังไงล่ะครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนครับ ประชาชนก็ยังเลือกอยู่ครับนะครับ ได้รับมติจากสภาให้เป็นนายกคนต่อไปนะครับ หลังจากสุจินดาลงจากอำนาจครับ ปรากฏว่านะครับ มีการ นะครับ มีการรับพระราชโองการนะครับนะแต่งตั้งการเป็นนายกนะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะก็คืออาทิตย์อุไรรัตน์นี่ครับ นะ เอาพระราชโองการเนี่ยแทนที่จะไป บ้านพลเอกสมบูรณ์ละหงครับที่แต่งชุดขาวรอเกอร์ครับรอนะ <laughs> ปรากฏว่าไอ้นะครับไอ้ด็อกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยครับ เอาพระราชโองการไปนู่นครับไปบ้านอนันต์ปัญญารชุนดูสิครับ พฤติกรรมไอ้นี่เนี่ย มันน่าเชื่อถือเหรอครับ นะมันคบได้เหรอ ไอ้ด็อกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ยที่มันมาขู่ท่านทักษิณตอนนี้ครับ นะมึง นะครับมึงทำได้ยังไงครับเรียกร้องให้นายกมาจากการเลือกตั้ง พลเอกสมบูรณ์ละอากาศเอกสมบูรณ์ละหงก็มาจากการเลือกตั้งไง แต่มึงเอาอนันต์ปัญญารชุนมาได้ยังไงไม่ได้เป็นสสไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อาทิตย์ มึงชี้แจงหน่อยเรื่องนี้นะมึงทำได้ยังไงครับ ผมก็ไม่เข้าใจม็อบจำลองก็ถอยหมดเลยนะครับ ทั้งให้เรียกร้องให้นายกมาจากการเลือกตั้งครับ จตุพรไม่สงสัยเลยเหรอว่าเขตเกิด ปี35มันคืออะไร จตุพร เห็นภาพหรือยังครับท่านผู้ชม คนพวกนี้นะครับไม่มีจุดยืนไม่มีอุดมการณ์ครับ หาแดกอย่างเดียวครับ นะ เจ้าสัวเอาเงินฟาดหัวมันก็ทำตามเจ้าสัวทั้งนั้นครับ ประเทศชาติเสียหายประเทศชาติไม่ได้อะไรนะครับ จากคนพวกนี้ครับ มึงตอบด้วยที่อาทิตย์มึงทำไมถึง นะครับ นะ เอาไปให้อนันต์ล่ะครับตำแหน่งนายกมึงทำไมไม่ให้สมบูรณ์ละหงล่ะ
To the groups that we're dealing with now.
นะ เห็นหรือยังครับพระราชโองการในแทนที่จะไป แต่งตัวเกอร์ดิครับชุดขาวรอเกอร์ ท่านสมบูรณ์ละหงเป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมจำชื่อพรรคไม่ได้ครับนะท่านผู้ชม นะไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเอาสมองจำเอาครับก่อน <laughs> นะเห็นหรือยัง แต่ข้อมูลพี่น้องก็ FC ก็คงจะรู้แหละครับว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงแก้กฎหมายให้แล้วครับ นะ แล้วมึงตั้งนายกขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับ ได้ยังไงอาทิตย์ พวกมึงทำผิดกฎหมายได้ใช่ไหม มันขัดเลยนะครับเพราะว่าแก้แล้วนายกต้องมาจากการเลือกตั้งไง แต่มันเอานะครับ นะ เอาคำสั่งนะครับ สนองพระราชโองการนะครับแต่งตั้งนายกเนี่ย ไปบ้านอนันต์ปัญญารชุนได้ยังไง ดูสิครับ ผิดกฎหมายมันก็เอานะถ้าเวลาพวกมันได้อะนะครับ นะแล้วมีใครไปฟ้องร้องมันไหมล่ะครับ โออาทิตย์ มึงอย่ามาขู่ครับ ทักษิณเนี่ยเขา นะครับ ต่างชาติเขายังยอมรับนะแต่พวกโง่ๆควายๆอย่างพวกมึงเนี่ย <laughs> ทุกคำว่านะไม่มีนะครับกระจอกมากสำหรับแนวคิดของพวกมึงเนี่ยประเทศชาติเดินไม่ได้ครับกัดแข้งกัดขาครับ นี่เขาบอกว่าลูกพวกลูกทาสที่ปล่อยไม่ยอมหนีครับหิวแสงไง อาทิตย์อุไรรัตน์มึงหยุดเฮามีประโยชน์ครับ นะพฤติกรรมหลังๆมึงเนี่ยครับขยะแขยงครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังดูเบื้องหลังมีแต่กากแต่เกลื่อนครับพวกนี้นะ มึงหยุดเฮาครับ มึงไปตั้งนายกนะครับ นะ มึงเอาไปตั้งนายกขัดกับรัฐธรรมนูญที่พวกมึงแก้มาเพื่อพวกมึงได้ยังไง นะ จำลองก็ถอยครับทำไมไม่ขับไล่ อนันต์ปัญญารชุนต่อล่ะครับที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งกูถามนายอาทิตย์ แล้วพวกมึงยอมได้ยังไงล่ะ ในเมื่อมึงต้องการนายกมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เหรอ ที่มึงไปขับไล่สุจินดาออกไปอ่ะ สุจินดาเขาผิดอะไรล่ะครับ ในเมื่อนรงค์วงศ์วรรณเนี่ย ติดแบล็คลิสต์ไงครับเป็นหัวหน้าพรรคพลัง สามัคคีธรรมขนาดนั้น แล้วมึงไปไล่เขาทำไมล่ะถ้าจะเอานายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างนั้น นะเอาสุจินดาไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ไอ้พวกปัญญาอ่อนพวกโง่ นะทำไมไม่เอาสุจินดาให้ท่านบริหารประเทศต่อไปล่ะครับ ทำไมมาเอาอนันต์ครับ ถ้าจะเอานายกมาจากการเลือกตั้งทำไมไม่เอาสมพลเอกสมบูรณ์ละหงขนาดนั้นอ้าว <laughs> มันตลกครับคนพวกนี้ครับอย่าเดินตามตูดมันครับ เน่าๆทั้งนั้นแหละครับหาแดกทั้งนั้นพวกนี้ครับ นะเพราะว่าสมบูรณ์ละหงเนี่ยเขามีความชอบธรรมนะครับ นะ เขามีความชอบธรรมเพราะว่าเขาชนะเลือกตั้งมาระดับสองจากพรรคสามัคคีธรรมครับ เห็นภาพได้ยังครับ ปิยณัฐวัชราภรณ์นะครับขณะนั้นนะ <laughs> มนตรีพงษ์พาณิชย์ครับแต่งตัวเก้อครับท่านผู้ชมนะ <laughs> สลบสลายกันเลย นะบรรหารอย่างนี้ในนั้นหมดครับ ตอนนั้นน่ะ นะ รอพระราชโองการครับ รอเกอร์ที่เพราะว่าไอ้นะครับไอ้ด็อกเตอร์อาทิตย์เนี่ยมันเอาไปส่งผิดบ้าน นะครับพระราชโองการเนี่ยแทนที่จะไปส่งบ้านของท่านพลอากาศเอกสมบูรณ์ละหงครับ แต่มันไปส่งบ้านอนันต์ปัญญารชุน ทั้งที่มัน นะครับเรียกร้องให้ นะครับสุจินดาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งออกไปกูจะเอานายกมาจากการเลือกตั้ง แต่มันไปตั้งอนันต์ปัญญารชุนเฉยเลยครับ <laughs> ขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับมันตั้งได้ยังไงครับท่านผู้ชม ผมถึงอยากให้รู้พฤติกรรมกำพืชคนพวกนี้มันมาอย่างไงครับที่มันมาขู่ท่านทักษิณบอกว่ามึงใหญ่มาจากไหน นะครับ ใหญ่มาจากไหนล่ะครับ มาจากดูไบมั้ง <laughs> ไม่ใหญ่แล้วจะกลับมาได้ยังไงล่ะครับ นะ ไม่ใหญ่แล้วนะครับ นะ จะอยู่ได้ยังไงล่ะครับ ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนครับ ประชาชนก็ยังเลือกอยู่ครับ นะ ถ้าไม่อยากให้ท่านทักษิณใหญ่ครับไม่ยากครับ ไม่ต้องเลือกพรรคอุ๊งอิ๊งแค่นั้นเอง ไม่ต้องเลือกนะครับลูกนายกเก่าครับแค่นั้นไม่ต้องเลือก นะครับเพื่อไทย <laughs> ก็แค่นั้นครับ นะไปเลือกพรรคบ้านป่าเยอะๆแค่นั้น นะ มันจะได้ฟื้นดิไอคอนขึ้นมาอีกโกงคนไทยอีกครับไม่ยาก นะครับหรือเลือกพรรคภูมิใจไทยไปสิครับ นะก็แค่นั้นมึงก็เชียร์ไปสิ นะภูมิใจไทยก็มีแต่กัญชากับใบกระท่อมนะครับเอาที่มอมเมาประชาชน นะลูกหลานโอ้โหครับตับไตไส้พุงพังหมดครับท่านผู้ชมกินใบกระท่อม ผสมยาแก้ไอบ้างโค้กบ้าง <laughs> เอาอย่างนั้นใช่ไหมโอ้สันทนาการโน่นครับลูกหลานเราครับห้องน้ำครับ <laughs> เป็นห้องสันทนาการนะห้องน้ำในโรงเรียนครับท่านผู้ชมเอาอย่างนั้นใช่ไหม อาทิตย์ นะถ้าไม่อยากให้ทักษิณใหญ่เอาแบบนั้นใช่ไหม นะยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองนะเอาสิครับเอาพรรคบ้านป่ารวมไทยทั้งชาติเอาอย่างนั้นใช่ไหม นะครับมึงก็ชี้มาสิจะให้เขาเลือกพรรคไหนประชาชนเนี่ยแต่กูชี้ว่าให้เลือกพรรคเพื่อไทย นะครับให้เลือกพรรคเพื่อไทยครับถ้าท่านอยากอยู่ดีกินดีมีสวัสดิการครับ นะมีเสรีภาพ นะครับ มีทุนทำมาหากิน ปราศจากหนี้สินนะครับมีสวัสดิการครับเลือกไปสิครับเพื่อไทย นะ เห็นหรือยังครับผมเปรียบเทียบมาเนี่ยนะ มันได้อะไรครับประชาธิปัตย์ก็ไข่ชั่งกิโล <laughs> โอ้โหครับ พรรค เก่าพรรคแก่ครับนโยบายไข่ชั่งกิโลครับ นะ ชั่งกิโลไม่ได้คิดเองนะครับท่านผู้ชม เกือบ100 ล้านนะ70-80 ล้านนะ จ้างที่ปรึกษามาให้คำแนะนำครับ นะโอ้โหครับฮาวัด <laughs> ไอ้ก้อนจติวนิช ไอ้น้องโอ้โหมันจบมาได้ยังไงวะ ฮาวัด อภิสิทธิ์อย่างนี้ครับท่านผู้ชม โอ้โหไอ้ชวนมันก็ยังว่าล่ะครับมันแค่นักกฎหมายแต่พวกนี้ฮาวัดทั้งนั้นครับ ไม่อายเลยเหรอครับฮาวัด ทำได้แค่ไข่ชั่งกิโลครับ นะ ประกันราคาข้าว นะครับ นะประกันราคาข้าวนะครับประชาธิปัตย์ทำยังไงครับท่านผู้ชม ประกันราคาข้าวก็คือเอาเงินภาษีประชาชนไปซื้อข้าวนะครับ ไปช่วยนายทุนซื้อข้าวครับท่านผู้ชม นะ ข้าวไม่ได้สักเม็ดเลยนะประชาธิปัตย์เนี่ยผมจะพูดให้ฟังครับ นะข้าวไม่ได้เข้ายุ้งเข้าฉางสักเม็ดเลยครับ ยกตัวอย่างประกันไว้นะครับเกวียนละ 10,000 บาทอ่ะ